ดราม่าเสียงหมอลำใจเกินร้อย จากร้องเรียนสู่การเปิดโต๊ะเคลียร์ใจแบบไม่มีกั๊ก สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องข่าวสาวสีเมืองเลย ข่าวที่จะไม่ปล่อยให้คุณหลุดทุกประเด็น ดราม่าไหนฮอตเราขยี้ เรื่องไหนดัง เราลงลึกกว่าที่คุณเคยฟัง คืนนี้เราจะพาไปเจาะลึกดราม่าที่สะเทือนทั้งวงการหมอลำและโลกโซเชียล ประเด็นร้องเรียนเสียง ประเด็นการสื่อสารที่ถูกตีความผิด จนกระทั่ง ผู้แทนราษฎรของประเทศ ต้องนัดเคลียร์ใจกับศิลปินหมอลำตัวจริงเสียงจริง ต่อหน้า นี่ไม่ใช่ข่าวธรรมดา นี่คือเรื่องที่สะท้อน วัฒนธรรม สังคม เมือง การเมือง ความรู้สึกของชุมชน ทุกอย่างถูกร้อยเข้าหากันเป็นปมหนึ่งเดียว คืนนี้เราจะเล่าแบบลึก เข้ม และไม่มีออมมือค่ะ จุดระเบิดดราม่า เสียงหมอลำที่ดังเกินกว่าเสียงที่กำหนด เรื่องทั้งหมดเริ่มจากงานแสดงของหมอลำใจเกินร้อย ในพื้นที่เขตมินบุรี ซึ่งในวันนั้นมีผู้พักอาศัยบางส่วนร้องเรียนว่า เสียงการแสดงดังรบกวนหลังเวลาโดยปกติ ตามกระบวนการ สสในเขตพื้นที่ก็ต้องรับเรื่อง และนำข้อมูลไปสื่อสารในช่องทางของตน เพื่อสะท้อนให้ภาคส่วนต่างๆ เห็นถึงปัญหา แต่ปัญหาอยู่ตรงนี้ค่ะ การสื่อสารบางช่วงถูกตีความว่าพาดพิงศิลปิน และเมื่อข้อความถูกแชร์ต่อ เมื่อโซเชียลตีความต่อ ประเด็นก็เริ่มลามเป็นไฟป่า มีคนออกมาปกป้องหมอลำ มีคนโวยว่าศิลปินควรคำนึงถึงชุมชน มีคนตั้งคำถามกับสส และมีเพจดังหลายเพจลงข่าวต่อเนื่อง แรง กระแทก และลามไวเหมือนลมพายุค่ะ โซเชียลเดือด แฟนหมอลำ ชุมชน นักการเมือง ชนกันตรงๆ คุณผู้ชมคะ ดราม่านี้ไม่ใช่บันเทิงเบาๆ แต่เป็นความขัดแย้งของสามโลก โลกของศิลปินหมอลำ โลกของชุมชนเมือง โลกของนักการเมืองที่ต้องรับผิดชอบพื้นที่ แฟนคลับหมอลำใจเกินร้อย จำนวนหลักแสนต่อหนึ่งคลิป ออกมาปกป้องศิลปินสุดตัว หมอลำคือชีวิตของพวกเรา จะให้เล่นเบาๆได้ยังไง มันไม่ใช่วัฒนธรรม ถ้าไม่อยากได้ยินก็อย่าใกล้เวทีงานวัด เสียงโซเชียลเดือดจัด ขณะเดียวกัน ฝั่งชาวบ้านจำนวนหนึ่งก็แสดงความคิดเห็นว่า เขานอนไม่ได้จริงๆ เสียงดังเกินไปในเขตชุมชนหนาแน่น บางคนเปรียบเทียบว่า ที่นี่ไม่ใช่งานบุญบั้งไฟบ้านนอกแล้วนะ ต้องจัดการให้เป็นระบบ ดราม่าเข้มขึ้นเรื่อยๆ จนทุกฝ่ายต่างจับตามองว่า เรื่องจะจบยังไง หรือจะกลายเป็นปมขัดแย้งยาวจนเกิดบาดแผล การนัดพบที่ไม่คิดว่าจะเกิดขึ้น สสเคลียร์ใจบอยและแอนต่อหน้า และวันนี้ เรื่องที่ไม่มีใครคาดคิดก็เกิดขึ้นจริงค่ะ สสทั้งสามท่านนำโดย สสเอดกันพงษ์ประยุนศักดิ์ สสกรุณพลเทียนสุวรรณ พร้อมทีมงานเดินทางเข้าพบบอยศิริชัย และแอนอรดี ถึงบ้านหมอลำใจเกินร้อย ไม่ใช่แค่พูดผ่านโพสต์ ไม่ใช่การโยนความผิด แต่เป็นการมองตา เปิดใจ ขอโทษต่อหน้า แบบลูกชาย แบบคนทำงานที่กล้ายอมรับ แบบคนที่กล้าแก้ไขปัญหา ที่สำคัญทั้งสองฝ่ายนั่งคุยกันด้วยความเข้าใจมากขึ้น สิ่งที่สสได้รู้และสิ่งที่ชุมชนอาจเคยไม่รู้ หลังการคุย สสได้โพสต์ว่า เขาเพิ่งเข้าใจในหลายเรื่องที่สาธารณะอาจไม่รู้ เช่น การแสดงหมอลำต้องใช้ทีมงานหลายร้อยคน ต้องใช้เวที ไฟ เสียงขนาดใหญ่ วัฒนธรรมการแสดงคือกลางคืนถึงดึก แฟนลำต้องการพลังเสียงแบบเต็มระบบ และในเมืองใหญ่ ข้อจำกัดด้านเสียงเป็นเรื่องร้ายแรง สิ่งสำคัญที่สุดที่สสกล่าวคือ ศิลปินเองก็เกรงใจชุมชน ไม่ได้ตั้งใจรบกวนใคร ประโยคนี้ทำให้ทุกอย่างเปลี่ยน เพราะมันสะท้อนความเป็นมนุษย์ของทั้งสองฝ่าย แผนใหญ่ พื้นที่จัดหมอลำอย่างถูกต้อง การพูดคุยครั้งนี้นำไปสู่ข้อเสนอที่หลายคนคาดไม่ถึง คือการผลักดันพื้นที่เฉพาะสำหรับงานหมอลำ โซนสำหรับคอนเสิร์ตวัฒนธรรม กำหนดระดับเสียงตามช่วงเวลา ทำข้อตกลงร่วมชุมชน และกำหนดจำนวนครั้งที่จัดต่อปี นี่คือสิ่งที่วงการหมอลำรอมานาน เพราะถ้ายังจัดงานในพื้นที่ปิดอย่างเมืองใหญ่โดยไม่มีระบบ ทุกฝ่ายจะเหนื่อย และดราม่าจะเกิดซ้ำไม่รู้จบ ความโล่งใจของแฟนลำ และคำชื่นชมต่อการเมืองเชิงแก้ปัญหา หลังโพสต์ของสสถูกเผยแพร่ แฟนคลับจำนวนมากเข้ามาขอบคุณ เพราะนี่คือครั้งแรกที่เห็นการเปิดใจคุยกันแบบโต๊ะเดียว ไม่มีแบ่งฝั่ง คอมเมนต์จำนวนมากบอกว่า สสสายทำงานแบบนี้แหละที่ประเทศต้องการ ดีใจแทนบอยและแอนที่เรื่องจบแบบสวยงาม หมอลำอยู่ได้ ชุมชนอยู่ได้ นี่คือไทยโฉมใหม่ที่อยากเห็น เรื่องนี้สอนเราว่า ในสังคมที่ทุกอย่างไวเหมือนสายฟ้า การสื่อสารเพียงเสี้ยววินาที อาจเปลี่ยนเป็นดราม่าที่ทั้งประเทศจับตาได้ แต่เมื่อศิลปินยอมเปิดใจ เมื่อผู้แทนกล้ายอมรับผิด เมื่อทุกฝ่ายพูดกันด้วยเหตุผล เสียงที่เคยเป็นปัญหา ก็กลายเป็นเสียงแห่งความเข้าใจได้เช่นกัน วันนี้ช่องข่าวเซาสีเมืองเลย จะยังคอยติดตามประเด็นนี้อย่างใกล้ชิด เพื่อให้วัฒนธรรมของพวกเรายืนหยัดอยู่ในสังคมไทยอย่างงดงามและยั่งยืน ดิฉัน นักข่าวเซาสีเมืองเลย ขอลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่ในข่าวพิเศษตอนหน้า สวัสดีค่ะ